ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน เอมอเตอร์ นะครับ มีสินค้าเข้าใหม่มารีวิวนะครับ คันนี้เป็น Honda steed นะครับ ตัว สี่ร้อย ซีซี นะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับ custom มาแนว bobber นะครับ แต่งมาหล่อๆเลยนะครับ ด้านข้างเป็นคาบูเดี่ยวนะครับ กรองแนวโรแลนแซนนะครับผม ให้เสียงนุ่มนะครับ เดินเบาเพราะๆนะครับ ถังเป็นทรงสปอร์เตอร์นะครับ ถังยก ส่วนแฮนด์เป็นแฮนด์โหนนะครับ สิบสี่ นิ้วนะครับ ไม่สูงมากนะครับ ยางหน้าหลังเป็นฟันเลื่อยนะครับ เบิกใหม่นะครับ ขนยางเต็มเลยครับผม ยางใหม่กิ๊กนะครับ ท่อเป็นทรงแวนไฮนะครับ คันนี้ทะเบียนสวยมากครับ ตองสองกรุงเทพมหานครครับ เรามาฟังเสียงกันดูครับ ฟังช่วงเดินเบานะครับ สโลว์หอบๆดับไม่ดับเลยนะครับ ท่านใดที่หาอยู่นะครับ คันนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน นะครับ บริการทั้งสดและผ่อนนะครับ ถ้าผ่อนนะครับโทรมานะครับ เรามีบริการนะครับ จัดไฟแนนซ์ให้นะครับ สนใจรีบโทรเลยครับ สวัสดีครับ